ก่อนอื่นหมดก็ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านสบายดี เอฟ ซี พังไทยพังลาวอยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ในบ้านก็ขอสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี ยินดีต้อนรับช่องบ่าวเด่น channel คือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็เปิดภาพอยู่สวนกาแฟน้องเดิมป้า มื้อนี้ก็ไปเสียหญ้ากาแฟคือเก่า เบิ่งลมเฮาก็เสียแล้ว สองมื้อ สองมื้อน้องเดิมกับป้าไปเสีย หญ้าก็หกไว้เลยนี่ก็กกสะเล แต่หลุมฮอดพู้น ฮอดอยู่เทิง แต่ยังบ่ทันได้สุด สองมื้อ กับมื้อนี้สามมื้อ โอ้หญ้าสูงไวเลย หญ้าท่วมกาแฟหั้น ป้าก็เสียงอกงอกงอก ปลูกกาแฟก็บ่งาม เบิ่งเอา นี่ กกกาแฟ อยู่เทิงเอกหาน ตัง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  สีเหลืองเหลืองเบิด เฮ้ย เฮ็ดสวนมันก็เบิดควาย งัวเข้าปลูกกาแฟก็บ่งาม ชีวิตต่อชีวิต ชีวิตน้องเดิมนี่ เฮ็ดหยังก็บ่งาม มีแต่เมื่อยเสียหญ้าอย่างเดียว เสียคู่เดือนคู่เดือนกาแฟงามก็ไคแน่ เบิ่งกาแฟก็ จักสิเว้าสิว่า หญ้างามกาแฟบ่งาม หนาวหนาวหนาว มะเขือนี่ ตอนนั้นป้าก็เก็บ สามสิบหน่วย หนาวแห้งตอนนี้ก็เวลาสิบโมงยี่สิบสองนาที ตอนนี้ก็เวลา หนึ่งโมง หนึ่งโมงได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้เสียแต่ รวมแต่กกมะคง จนถึงพี่ ป้าก็แบกกระสอบหญ้าที่เฮายัด ใส่กระสอบเมื่อทอก เดิมก็สิปะกระจกอยู่นี่ เออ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  ปะกระจกบนนี้ หน่อยไปเสียเดิมก็สิเมื่อทอกคือกันหญ้าตัว ตัวเฮาเสียยัดใส่กระสอบเมื่อทอกอยู่ อันนั้น คือป่าคือดองเลยหญ้า เฮาก็สิปลูกแถวๆกาแฟ ตอนนี้ ลุลุลุอ้า คอยแห้ง อันนี้ก็แถวหนึ่งสองสามสี่ แดดแห้ง แดดแต่ว่าหนาว ว่าอากาศหนาวหนาวหนาว หนาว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  หนาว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  สั่นเอาไว้ มา นี่ ข้าวค่ะ <laughs> หญ้าออกแข้ง มากินข้าวกินน้ำ ล้างมือก่อน อันนี้เราไปจังต้มกาแฟเลย
Pamacha kairau manpe.
กินธรรมชาติธรรมชาติมะเขือนี่
มักเกลือแต่มักเขือ
มะเขือ กับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกปะตำ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ละนะ
<laughs> บ้านนาอ๋อ ดุดะไม่ได้ดะแจก
ถึงหน่อย ถึงหน่อยแต่ปรอไอ
กบาตาปลาเต็ม
้เขาเฮา มันคง เลี้ยงจะทินจะทานก่อน
นี่โตเดว นี่โต
อืมแปลว่ากะไปจะลำเดือต้นแกะจะ ปัดไผบรรดามังตังแจกเลาะกับเพก็ว่า มะเขือคือกัน
เครือที่มักเออ
กิน
มือกระเปือนพี่น้อง
เฮากลาง มาเริ่มมากินข้าวนำกันเลยสิ
นานแล้วฉันน้องเดิมไม่ได้ลงคลิป
คิดฮอดแม่แม่ทุกคน คิดฮอด เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
มารู้นะคะ
อืม
ตลาดก็จะไม่ปนในหยุด
เจ้าปลาแดก
เอฟ ซี คงคิดถึงน้องเดิมมากว่าน้องเดิม
กับมะเขือ
ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว
เอื้อมก็ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคน ขอโทษขออภัยเอ้ยคือน้องเอิม ไม่ได้ถ่ายคลิปดันนาน ขอโทษขออภัยหลาย
ที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี คิดฮอด <laughs> น้องเดิมให้เฮ็ดให้ เอฟ ซี คิดฮอดน้องเดิม
มักเทว่าบ่ได้ไปเก็บ บ่ได้ไปเบิ่งมันเบิดหรือยัง มัก มักเขือ
<laughs>
มะเขือเก็บเองอยู่หั่นเอาปลูกเอง ปลูกเองปะเก็บกิน เฮ็ดให้กินเที่ยง
น้องเดิมปก
ดังบ่ครับ ผักเผ็ดก็ยังบ่ทันได้ไปเก็บอยู่หลุม
พระเดชดำเตียวแหละ
หือ
แหละ เตียว อย่างกองสุไล กองเป็นสุไลขึ้นอย่าง สุแจงกู กินแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครีง
เคยมาถ่าย
เอา ครับ กินข้าวสองคน อยู่กับป้า
ไปสองคนกินข้าวสองคน แม่นไปหาคนหกคน
พี่สาวของป้าก็ ไปเก็บกาแฟบ่ได้มาเสียหญ้าของพวกเพิ่น มื้อนี้น้องสตาร์ทแตกก็บ่ได้มาว่าน้องมาน้องเดิมบ่ได้เห็นน้องเดิมไปสวรรค์เพิ่นไปหาเล่นตอนเช้าบ่เห็นน้องเดิมปะไป
ไปไปเอาเออปไป จักแสงไหล
วันนี้ชุดนี้ปะอ่อน
เกรงอิน คดีดักอำมา
ค่ะ Lebih tak tahu
หืม
Lebih tak tahu
ไม่ดักเบนะสกัดดำ ไม่ดักเบละ
Suka dam hau kawai.
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปต่อพี่น้อง เสียหญ้า เสียหญ้ากาแฟ
หนาวเลยบ่ใส่หมวกให้แดดมันถึกใส่หัว เพราะว่าหนาว ตั้งการเลยเรียส
กาแฟก็สีเหลือง ของเขาสีเขียว แต่ว่าของเฮาคือเป็นสีเหลือง
น่ายกูด่ากันนะ
วิเอ
เออย่างซื่อๆก็เมื่อยเด่นคอย นี่กระสอบให้ป้า จอกป้า กดเลยบุระ ผ้า ตุกน้ำป้าอยู่นี่ มึงไปเสียเนี่ย เออมาเสียหญ้าซอยน้องเดิม เอฟ ซี กกบวยป้าเฮาก็สิออกขุดตรงนี้ จกน้องเดิมหน่อย เสียหญ้าแล้วก็ปะ หญ้า
เตียดเยียดขาย ขึ้นภูลงขายเตียดเยียด
ปะหญ้านั่นนี่เพราะว่า สิฮอดยามแลง
ตะเกิละสักอีตอมกะพา แกรนตา
สิตะลูดสิโควมลงหลุม หญ้าแนวนี้ก็เอาออก ยัดใส่กระทง
ตอนนี้ก็สี่โมงไป สาวแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันเมื่อ ห้าโมงจังเมื่อ เนาะจินดา
โดย แตกอันไหน อาจารย์ แตกหัว ไม่ออก
บ่
ปีมันมีกระจังแตกหัวไม่ออก
เป็ดอังกอกมาตาตกตกไม่เป็ด
ตะเวนสิตกเด่น
อีตกตกอีเป็ดก็จักจักอ่ะ ก็ต่อต่อไงอีเป็ดตึงไงเอาเป็ดประเสียดเสียดอีตอง ตะเวนก็สิตกเด่นละเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้า
มีแต่หญ้ากับหญ้า
ในปะเป
กาแฟบ่งาม หญ้างาม เป็นกาแฟเหลืองๆ
ในดอด สนุลายอะเละก็ตหาล้างคน เฮาก็เอาหญ้าปอกไว้ใส่กอกกาแฟ ให้มัน ฝนบัดหญ้ามันเน่า
สามมื้อกับมื้อนี้เสียหญ้า
น้องเดิมเสียกับมื้อนี้สามมื้อพี่น้อง
กัสมัดมัน ต่อ
เดี๋ยวจะใส่ อืม เมื่อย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  ใกล้สิฮอดตอนแล้วพี่น้อง
ใส่สิฮอดป่าบอนจุดที่เฮา จะเสีย นิดนึงก็ฮอด <laughs> น้ำก็ไหล
หวายแฮแดง ไม่อีหวายกูอีทาย มันปะเปเลย เดิมนั่นปะเป
หนูก็หลาย หนูไปกินมักเอะหลายเลย ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยันมันค่ำมันมืดล่ะ ดื่มกระปะก็สิเดินทางกลับกะขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อที่ฮักแพงเอ็นดูคลิปน้องดื่มแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำๆรวยๆให้เฮงๆปังๆ ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนาเด้อสาธุคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดี เจอพี่หน้าบ๊ายบาย